ท่านผู้ชมครับพบกับข่าวต้นชั่วโมงช่วงแรกครับ เวลา 5:25 น.ครับ ข่าวแรกวันนี้ครับผมและข่าวเดียวครับผมก็คือ ประกันสังคมครับผมเพิ่มสิทธิรักษามะเร็งทุกชนิดนะครับขอไปครับ ทั้งโรงพยาบาล รัฐและโรงพยาบาลเอกชนนะครับผม ซึ่งนี้เป็นข่าวดีสำหรับสิทธิประกันสังคมนะครับ สามารถใช้รักษามะเร็งทุกชนิดได้ ในโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนครับผม นายคารมพรหมพรองการ นะครับผมรองโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผมเปิดเผยว่าบอร์ด แพทย์ กองทุนประกันสังคมนะครับมีมติเห็นชอบให้ปรับ ประกาศนะครับผมประกาศคณะกรรมการ การแพทย์นะครับขอไปครับ เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์นะครับผมให้ผู้ประกันตนเข้าถึงการรักษาโรคมะเร็งนะครับผม ได้อย่างสะดวกนะครับผมได้มีประสิทธิภาพนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยผู้ประกันนะครับผม ผู้ประกันตนครับผมที่ได้รับการวินิจฉัยนะครับผม ว่าเป็นมะเร็งสามารถเข้ารับ บริการยันสถานพยาบาลที่ไหนก็ได้นะครับผม ทั้งสถานพยาบาลรัฐและเอกชนที่ทำความตกลงกับ สำนักงานประกันสังคมนะครับที่มีศักยภาพนะครับผมในการดูแล รักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับผมเป็นไปตามมาตรการที่สำนักงานประกัน สังคมนะครับผมกำหนด นะครับ ซึ่งเรื่องรายละเอียดยังมีเยอะต่อได้ในข่าวภาคเที่ยงส่วนช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ